เวลาเราดูเทนนิสเนี่ยซึ่งตอนนี้การแข่งขันแกรนด์สแลมหรือรายการใหญ่ก็คือวิมเบิลดันสิ่งที่เรามักจะเห็นกันคุ้นตา คือพ่อแม่ของนักเทนนิสนั่งอยู่ใน box แต่เขาบอกว่านักกีฬา ที่ เล่นได้ดีที่สุด เป็นแชมป์มากที่สุด จะเป็นนักกีฬาที่ไม่มีพ่อแม่อยู่ใน box ผมก็เลยสงสัยครับว่าเฮ้ยทำไม เพราะอะไร แล้วเรื่องนี้ ภราดรศรีชาพันธ์ของไทย และนักเทนนิสที่สูงและสวยที่สุดคนหนึ่งในโลก เหมือนกัน พ่อแม่อาจจะรักเราที่สุด แต่ความใกล้ชิดที่สุดไม่มีทางทำให้คุณไปถึงระดับโลก เพราะอะไร แชมป์จัดไปข้อมูลจากคนวงในที่รู้จักมาเรีย แอนดี้ รอดิก นักเทนนิสมือหนึ่งของโลกในปี สองพันสาม คนนี้เสิร์ฟหนักมากครับ อยู่ในยุคเดียวกับซูเปอร์บอลพาราดอน ซึ่งพี่บอลเราเนี่ยเคยชนะแอนดี้หนึ่งครั้งนะครับ ปีที่แชมป์จบม หก สองพันสอง ที่ฝรั่งเศสในรอบ แปด คนสุดท้าย แอนดี้ที่ผันตัวมาทำรายการสัมภาษณ์ คนชื่อแม็กซ์ ซึ่งเคยเป็นเอเจนต์ส่วนตัว สามนักเทนนิสสาวที่โอ้โห ดังใน สาม ยุคเลยก็คือเอมมา ราดูคานู สาวอังกฤษเชื้อสายจีนที่คว้าแชมป์ ยู เอส Open สองพันยี่สิบเอ็ด ในวัยเพียง สิบแปด อันดับโดดจาก หนึ่งร้อยห้าสิบ มาเป็นมือ ยี่สิบสาม และเคยขึ้นสูงสุดสู่มือ สิบ เมื่อ สาม ปีก่อน ลีน่า นักเทนนิสจากเอเชียคนแรกที่คว้าแชมป์ สอง รายการใหญ่ Grand Slam French Open สองพันสิบเอ็ด และ สองพันสิบสี่ Australian Open ขึ้นสูงถึงมือสองของโลก และด้วยความสูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสอง เซนเนี่ย เธอสามารถชนะมาเรียชาราโพวาที่หุ่นใหญ่และสูงกว่าเธอถึง สิบหก เซนได้ถึง ห้า ครั้ง และถ้าพูดถึงการเป็นที่รู้จักบวกความดังในสนาม ต้องเธอคนนี้ครับ มาเรียชาราโพวา ซึ่งหนึ่งในช็อตเด็ดของเธอก็คือปัปป้า ยูริชาราพอฟ ที่สะท้อนความจริงและปรัชญาที่น่าสนใจ คือแม่กับพ่ออาจจะรัก plus หวังดีกับลูกที่สุด แต่ไม่จำเป็นต้องอยู่กับลูก ใกล้และนานที่สุด คนเล่าเรื่องนี้ก็คือแม็กซ์ที่เป็นเอเจนต์คอยดูแลทั้งคุณพ่อและก็มาเรียตั้งแต่ตอนเธอ สิบเอ็ด ขวบเล่าว่า สิ่งที่ทำให้คุณพ่อยูริพิเศษกว่าคุณพ่อคนอื่นก็คือ รักลูกมากกว่าเงินของลูก คุณแม่และพ่อหลายคนอยากให้ลูกประสบความสำเร็จทำเงินเยอะๆ จะได้ให้ลูกมาดูแล แต่พ่อของมาเรียไม่เชื่อเรื่องน้ำขึ้นให้รีบตัก รีบเกินขันจะหัก ตัด เท้าและอนาคตตัวเองได้ แม้รายได้นอกคอร์ตจะมาง่ายและก็มีมูลค่ามากกว่าการแข่งขัน แต่เราคือนักกีฬาอาชีพ ยูริจึงมีกฎเหล็กในการรับงานพรีเซนเตอร์ของลูกสาวว่า เงินเยอะสุดไม่สำคัญเท่าการจัดตารางงานที่เหมาะสมไม่โลภมากเกินไปให้กับลูกสาว เพื่อให้ลูกสาวเป็นนักเทนนิสที่ดีที่สุดและเล่นได้นานที่สุด ดังนั้นก่อนแข่งต้อง fit and focus ห้ามรับงาน จบแมตช์สำคัญร่างต้องฟื้นฟู ห้ามรับงาน ในหนึ่งปีพี่น้อง ChampJudPai ลองเดาดูสิครับว่า มีกี่วันที่มาเรียจะสามารถไปถ่ายแบบออกงานเป็นพรีเซนเตอร์สินค้าได้